พี่น้องเนาะ กำลังเริ่ม สบายดีเด้อซาร่า
<laughs>
ยังไม่ได้สบายดี
โดยสบายดี
โดยเป็นได้เมื่อไงวะ
บอมันฮอนแดด
ว่าเออเกิดเตะเกิดเตะพี่น้อง
เราสิตอกกับปะตองนี่ค่ะ ไทยสิไปแล้วนี่ สั่งกับสั่งส่งกันผู้เรื่องเขาตีสิ
เอาพี่น้องเอ้ยน้ำมาต่อ อี พี สองพี่น้องเอ้ย จากความเดิมที่แล้วนะท่านผู้ชม อ่ะพุ่นแหละสิพาอ่าไปพี่น้องครับไปเบิ่ง บรรยากาศบริเวณเฮือน ลุงสมหวังเล่าพี่น้องเอ้ย อ่า เป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เรียกเอามานี่ เบิ่งก่อน อืม โอ้ สบายดี อี พี สองเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยเอาสบายดีลุง <laughs> นอนรถบ่เป็นหยังดอกพักผ่อน เออเอาพี่น้อย ไม่ได้ไอ้เทคครึ่งอันนี้มันบ่ไม่นะมันบ่
บ่มัน คือว่าตั้งกะสีเด้อ
สังกะสี
ก็สิไล่
อื
แยก
มอืมอืม
เพราะว่า
โดย
ไล่ตั้งกะสี
ไล่สังกะสี
โดย เอาพี่น้อยเนาะ
ไล่ตัวนั้น
งานกำลังสิเริ่ม สิเป็นแนวใด
ว่า
สิบสองฟุตสังกะสีนี่ก็ได้ ถือว่ายาวเลย ใหญ่แห้งเนาะอยู่ผู้เดียวแล้วกันเนาะ
โอ้ยใหญ่โพดจังว่า
กลัวเอาว่ากลัวเพื่อนน้องน้อยเนาะ กลัวบ่จ้ะวะ
ทั้งทั้งกวางที่มันยาว
เออ
ว่า มันมันมันมณฑลไหน
แม่นแม่นมณฑล
เราเฮ็ดมณฑลไหนสี่มิตรมณฑลไหน
แม่น
อืม
บ่เฮาก็บ่คิดว่ามันสิใหญ่ปานนี้นะ เฮาก็เลยมาเทกเอาตามมันนี่เลย
บ่ เฮาบ่ได้มาเบิ่งนี่เสานี่
อืม
แต่มื้อแรกพุ่นมาวัดมื้อแรกนี่มันสิถือกันเลยนะ
มันเป็นไปหา
อันนี้บ่ได้มาวัดน
เรียกนั้น
อื
ำแต่แต่บากเสาก็เบิ่งแหน่นั่นอาจจังปางอยู่นั่นก็เลยหันเข้าในนี่จังอายเขา
ม โดย
เป้าบา
<laughs>
อันอันตัวทั้งหัวนั่นเฮาเฮาเปลี่ยนไปแอมนั่นก็แล้วแม่นบ่
เออ โดย
บาดอันจังซี่นี่โอ้ยอายมาเทื่อคนมามาส่องเป็นเอ้ยสร้างได้เพราะว่า
อืม
อืมสร้างกันจ่าโอ้
เอาถึงเก้านะ
อืมปัจจุบันสร้างขี้เหล้าเขาบอกโอ้ยแล้ว
โดย
เขานี่ขึ้นสินะบากไงบากนั่นได้นี่
เออ
จะปูยังเก่ง
แม่น
อืม
อันนี้ก็บากเหมือนกันเนาะ
อืม มันสิเสามันชื่อหลาดไปแล้วมันเฮาอยู่บากให้หยังนี่
โดย
อืม
ว่าแล้วเราก็บ่ฮู้พี่น้อย
ผู้ผู้บ่ฮู้ย่อมบ่ผิด
โดย ครั้งแรก
แม่น
ก็เป็นหยัง ถือว่าได้แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เออ
อ่ะสบายดี อี พี สองลุง
สบายดี
โดย
สบายดี
อ่ะ
อืมพอก่อน
อ่ะเดี๋ยวอ้ายเพิ่นกำลังสิอันแทกเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจั่งใด
อืม
สังกะสีก็บ่ถึงแม่นเนาะลุงเนาะ
อืม
มื้อนี้คักแล้ว
คักบ่
อ่า
อืม
เออ
จนนาน
ถึกใจแล้วนี่ถึกใจแล้ว
บ่ได้กินข้าวแต่เช้าจิดีใจดิ
มื้อ เจ้านะบ่ได้กินบ่ได้กินข้าวแต่เช้าพู้
โอ้เพิ่นดีใจได้จังได
พอแล้ว
บ่
เมาอันนี้แหละ
โอ้เมานี่
โอ้เพิ่นดีใจได้ข้าวเพิ่นบ่กินแล้วเพิ่นว่า
อืมน้อย
บ่
อันนี้ได้เฮือนงามเพิ่นว่า
เอ อ
เออ
เมื่อคืนนี่ก็นอนดีใจหุ่มอยู่แล้วเนาะ
เนาะว่ะ
อืม
เออแน่นอนว่ะ
นอนนอนบ่หลับเลย
บ่
อืม
นอนอยู่นี่น้ำหมอกบ่ตกใส่บ่
บ่
บ่
ตกก็บ่เย็น
ลุงมื้อนี้ก็มานอนเป็นหมู่บ่เมื่อคืนนี้
อืมอยู่นำกัน
มาเบิ่งกันมาเบิ่งเออขึ้นแล้วมาปรึกษากันเสียวิธีใด
บ่สามบ่ เอ อ ไปปรึกษากันว่าสิเฮ็ดแนวใดแนวใดเนาะ
เฮ็ดแนวใด
แม่น
มีไดมันสิจบสิงาม
แม่น
ปรึกษากันคันว่าถ้าผู้อยู่
โดย
เฮาก็อิงตามผู้ที่อยู่เด้เฮาอะ
แม่นแม่น
เออแต่ว่าคันว่ามันบ่จบบ่งามแล้วเฮาก็แก้ให้ไหม
แม่น
จ้าเฮาว่าจังซ่า
โดย
งามไปแล้ววันนี้บุยมติดอก
อืม มีวันที่ <laughs>
เออแล้วแต่ผู้อยู่ได้บัดนี้ได้
ไม้ก็มีแต่ไม้ก็คัก
แม่น
เออแล้วแต่ผู้อยู่
แม่น คักแล้วมีแต่ไม้สี่แปดเลยพี่น้อยแบบ
อืม
อืม
ส่ำกับแบบเฮ็ดกับที่เจ้าของเลยเนาะ
สังกะสีก็ไม่ไหม้เบิด
เออ
แม่นคักเลยพี่น้อย
มีแต่แนวใหม่เบิดนะ
สังกะสีมันเก่าแผ่น
ฮะ
ฮะเก่าบ่
บ่
ก็เพนพอดีบ่
เก่าแผ่นพอดีเป๊ะเลย
ปานนั้นยังบ่
บ่
หรือพอดีตรงโลด
เพราะว่าเก้าแผ่นเฮากบล่องมันกบล่องกบหยัง
เออ
ยุงบ่หลายบ่บ่เมื่อคืนนี่ลุง
บ่บ่หลาย
บ่มีติ
ยามนี้บ่มี
เออจูไผอูดเอาเนาะ
ยาม
โต
อืม
ไล่ใส่ไม้แป้นก็ได้
ซามานั่งถ่ายมันเหรอคือว่ายุงหลายแท้สิดอก
ไล่ใส่ไม้แป้นแล้วจะต้องกินไล่ตัวนั้นมัน
มัน คันยามฝนตกโอ้หลาย
อื
จำได้
ม
มันไม่จะเอาขึ้นตีบ่ล่ะบ่เนี่ย
แดดบ่มี นะ
ได้ตอบเบิดแล้วบ่
ยัง
ตัวส่วนนี้ยังบ่ได้ตอก
ยัง
ค่อยปกอยู่
ยังเท่าตัวเดียวนี่บ่ลุง
เออ
ตัวนี้กับตัวนี้
เออกับตัวไม้เก่านะสองตัว
ไผ ไม่ก้าวมันตอกสิ
ไม่ไม่เข้าตอกสองตัวนี้
แม่นแม่น
ก้าว
ผมจะตอกสองดอกเด้อตะปูนี่
อืม
อืม
ตอกตัวนี้
ตีไปสองดอกจุดนี่
อุ้ย
หน่อยเตะสลุดเด้หลอกเฮานี่
ระวังเด้อ <laughs> ตะปูซีบบ่จะตกอันนี้มันไอ้ตะปูซีบบ่
เด้
ไหน
มันตกคางตกหยังมันนะ
ยัง ผู้สิทธิ์ยังบ่ได้ตอกไงตัว
เออ
เออ
สิ
โดย
มันสิได้ย้ำอีกอยู่
อันเรา
แม่นแม่นย่ำอีกแล้วจึงย่ำอีก
เชื่อมอีกสองโต
เผื่อมันเหี่ยวมันหยังหั้นนะ
แต่เดี๋ยวคนคนมานั่งยันมันหลุดลงไป
แม่น
เออเฮาก็ว่า
เฮาจะติด
เอาไปเฮาใส่ตัวนี้ก่อน
บ่มาเราต้องติดโมะติดนั่นเนาะ
ตีตำต่อไปนี่
แม่นแม่น
เออใส่แบบ
เข้ามาเนี่ย
ใส่โมะใส่หยังหั้นนะ
เออ
นี่ไม้แบบนี้เนาะ
อืม
นี่นี่
นี่
แบบนี้
แล้วจึงเก็บงานหลังก็ได้
ตัดต่อ
คอยเอิ้นตำต่อ
ผมตอบบ่
อืม
ตัดต่อแล้วเฮา
อืม
แต่ได้เอิ้นโมะนั่นล่ะ
ยันโตอันนี้ไว้
เออแต่บ้านเราเอิ้นโมะบ้านเรา
ต่อ อืม
ตามจริงให้ค้ำกลางคนได้นำ
แม่นแม่นต้องกลางต้องใส่แน่นอนกลางนี่
มันต้องตรงกลางตรงได้ค้ำ
เพราะว่ามันยืนเด้
ตี
แม่น
มันยืนมันยาวโพด
อาศัยมัน
มันมันกว้างเกินตัวไม้เนาะไม้ปัดอันนี้
แข็ง
นี่
มัน
อืม
ตัดเอาเสาหรือเสาตัว
กว้างอะไรเขาว่ามันยืน
แม่นแม่น
อืม
อืมมัน ถ้ามันยืนเนี่ยมันสิเอ็นกลาง
แต่ว่าเฮา
แม่นเสาแล้วนี่มาตรฐานเด้อมีเสาใหญ่
เออ
<laughs> ไม้ซักอย่างดีพุ่นตัวนั้นก็ได้ <laughs> ของแท้เลย
เออ
ซักทอง
แม่นแถวนี้ก็ค้ำอีกสามเสาตัวนี้ก็ตัดเสานั้นใส่ก็ได้ บ่เป็นหยัง
แล้วกลับกลาง
แม่น
กู้แล้วกลับกลางเอา มาใส่จะกลับกลาง
อ้ายเฮ็ดก็ตาม ใจลุงหวังเฮ็ดเลย
อืม
ตามใจเราผู้ผู้ที่อยู่
โดย
ก็ถามเรานำแต่ว่าเราบ่ได้ไปเฮ็ดเวียก
โดย เออ
ตามที่เราไปขับรถส่งน้ำมัน
มื้อนี้นั่นบ่ได้มีเวียกบ่ซะลุงเพิ่นบ่ได้โทรมาบ่
บ่
เอ
บ่บ่ได้
อ
ถามเรานำ
และอัน ครัวแบบเรือนครัวเรือนหยังเจ้าอยากเฮ็ดอยู่ไส อยู่เทิงบ่หรือว่าอยู่ลุ่ม
ขั้วจะไปทางไหน
เบิ่งเบิ่งทีนี้ก่อนเฮ็ดทีแล้วก่อน
บ่ในใจเจ้าคิดหั้นนะ
จิตใจที่จะไปทางนี้บ่หรือจะไปทางนั้นจิตใจเจ้าหนนะ
เจ้าเจ้าสิเฮ็ดแบบเทิงย่างลวงเลยบ่หรือว่าอยากลงมาเฮ็ดอยู่พื้นจุไผจุหยังลุ่มจั่งซี้
เออจิตใจจะได้นี่ไหน
จะสิเกาะลงทางไหน
มันจะก็มาที่ก็ได้
แม่น
เฮ็ดแบบลุงน้อยแล้วแบบนี้บ่
เออเอาเนี่ยนั่นก็ได้แล้วแล้วแต่เจ้าได้
แบบน้อย แม่น แล้วแต่ผู้อยู่
แล้วแต่ผู้อยู่ได้
มาบักกะบก
อืม
แล้วแต่ผู้อยู่เลย
โดยอ้าวสบายดีน้องน้อย
เอิ้นไปกินน้ำ
กินข้าวบ่ เออ บ่อ่ะกินกินกินแล้วก็ได้ถ้ากินแล้ว
คออะไรยัง
อืมโดย เดี๋ยวเราอันนี้ก่อนสัมภาษณ์เพิ่นก่อน
เออมาติดที่
ฮะ
เก่าๆรถ
บ่ฮู้เพิ่นมาซื้อหวานบ่มาบูชาหวานบ่ เออซื้อหวานน้อยพัดบูชาหวาน
เออ
โดย
งานดีปะเนี่ย
เป็นยัง
ไม้นี่พอดี อ่าแป้นนี่พอดีเรือเท่าไหร่ก่อนนี่ ประมาณ หกหกเจ็ดแผ่นเนาะ
หนึ่งสองสาม
สิไปตีไปตีนั่นผลเด้ทางหลัง
พอดี เออเฮ็ดอันฝาทั้งหัวเลย
ทางหลัง
เอ
พอดีลงแปด
ออ่ะ พอดีพี่น้องเอ้ย
แปดเนาะ
บัดส่วนทางข้างทางอันนี้สิผ้ากระจาดเนาะ
ปกติห้องกับเปลืองปานใด
แม่นๆ เพราะว่ามันสิประหยัด
ก็ก็ พอดี
โดย
นะ ทางขาว
แม่น
อืมเฮาจะตอนนั้นมันก็ ดีแล้ว
โดย
เอาทางนั้น
พอได้ข้างทั้งหัวก่อนผ้ากระจาดนี่เพิ่นว่ายังบ่มาพุ่นล่ะจักมื้อใดแล้วมาเพราะว่าเมื่อวานนี้เบิด
อืม
ของขาด
ก็ยังว่า
เอ้ยบ่ยากดอก
แต่ว่าข้อยก็
แม่น
นอนพอดีลมพัดเย็น
เลยว่า
<laughs>
เทือกนี้
ทางหน้าทางหน้าทางหลัง
จึง บ่แลจึง
ทางหลังก็มีเลย
ก็ก็ได้อ่า
เออโดย
อืม เพิ่นก็
เอาเอาตัวนี้ก่อนเนาะแล้วจั่งเกาะนำหลังพวกครัวพวกหยัง
ก็ เอาตัวนี้เราจะก็หลัง
แม่น
ตัวนั้น
เบิ่งงบมันก่อนพี่น้องเอ้ย
เราก็เบิ่ง
เอา
เอาเย็นก่อน
กัน
เอาตัวห้องที่อยู่เจ้ากันห้องเฮือน
แม่นแม่นเอาแม่เป้งมันว่าซั่นซะ
อืมอืม
<laughs> ลูกหลานมันแล้วจั่งเกาะออก
ยำ ตั้งใส่ก็ได้ไป
<laughs> แม่น
เออ
นี่ห่มนี่ก็ได้นี่เนาะสบายเลย
นั่งรถนะ อืม บ่น่าดอก
เอาช่วงนี้บ่
เพิ่นหักเพิ่น
ฝนบ่ได้มาดอกช่วงนี้
แม่น
เออมันแล้วพุ่นบ่ได้มามันเดือนห้า
คักแล้วอยู่นี่ก็
หมอที่เดือนห้า
มันเป็นห่มเนาะเฮ็ดเตียงเฮ็ดหยังนอนโอ้ยคักเรื่องบ่ถึงแล้ว
เออมันโฮมโอ้ ถ้าบินว่าเพิ่นทางมาพุ่นจะสิบุกไส โอ้มันเข้าไปพุ่นมันก็พุ่นแล้วของว่า
มันอันนั้นโพดอันนั้น
เอาตัวเทิงโน่นซะ
แม่น
เออเพิ่นก็ถาม
มันนี่
ก็น้อยนะเออเอาตัวเทิงซะ
โดย ปรึกษากันเลยเนาะ
เมื่อคืนนี่เพิ่นก็มานอนเฝ้าไม้
เขาก็ปรึกษา
แม่น
เด้
อื
อืม
อืม
ม
ลูกบางก็มานอนเฝ้าไม้
ครับ
โดย
อืมบางเทื่อคนบ่ดีบ่ร้ายมาแบกไม้
ต่อน้ำกัน
แม่นแม่น
รถนี้จังได
แม่น
อืมโอ้ตายแล้ววะ
อืม
เล่าตายแล้ววะ
<laughs> ไม้ชิ้นหนึ่งเจ็ดแปดสิบแหละเนาะ
เอา อะ
เออ
บ่ธรรมดาพี่น้อย
ขึ้นได้เขาก็ขึ้นได้ใช่ไหมเขาก็
แม่น
อ่ะ
ใกล้สิได้นอนบ่มื้อแลงนี่ได้นอนบ่
มันก็กัน
นี่
นอนเนาะ
บ่
ได้นอนแล้วมุ่งแล้วก็ถือว่าเป็นได้
อื ม
แล้วนี่มีแต่
นอนซะ
ปูนอนแล้ว
อืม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 
<laughs> มุงสังกะสีก็แล้ว
อืมโดย
เออที่นี่ซะ
อ่าเอาตัวหลังคามันนี่แหล้วก่อนเนาะ
หักแล้ว
เออมันสำคัญราคาบอลแล้วเขาจะอยู่แล้ว
พอในวง แม่น แม่น พอได้อันนี้นอนไปหน่อย ไม้นี่จักหน่อยสิไปบอกเพิ่นเอามาให้ไม้
เออ
ตัวนี้ แล้วก็ไม้อันอันนั้นมันได้เนาะไม้เซ็นมันน่ะเนาะ
มาเส้น
แม่น
มาเส้นในเท่า เส้นไหนเส้น
ตัวนี้นะว่าเราไปตอกข้อแบแล้วสิได้อีกจังวะ <laughs> ไม้มีแต่น้ำงาม
เอาไปจุดฟ้าอีกนะผมเอาไปยี่แล้ว
ขึ้นมันเนาะ
แม่นนั่นแหละครับว่า ไม้มันดีๆได้อ้าย เอามาเฮ็ดเฮือนไปก่อนเนาะ
ไม่ดีๆเลยเหรออืม
ของแบ้น่ะตัดไม้กลมไม้หยังก็ได้ครับบอก
เอาเบิ่งเบิ่งเขามาต่อตรงนี่ก็ได้นี่
แม่น
อืม
อะไรจะมากเอา <laughs>
ต่อข่าวก็ได้นั่น
โดย
ได้มั้ย
เฮ็ดอันนี้บ่อ้ายต่อตอกอันนี้บ่
เออต่อเดี๋ยวเออจะขึ้น
เออตอนนี้แล้วก็จี
พอมันครึ่งหลังก็สีอยู่เนาะ
จะขึ้นไปต่อข่าวเท่านั้น
แม่นแม่นเฮ็ดนั่นแหละก่อน
ที่
แม่น บ่แล้วจะไปมั่งเอาแล้วลงเด้อนั่นเด้อเอามาเฮ็ดบ่อนเฮาอยู่พี่อาศัยพี่เนาะมันสำคัญกว่า แบกอะหาตัดไม้กลมไม้หยังไว้ซั่นแหละ
เออแบบนี้แหละ
พอหยังขังก็ขังไปก่อน
คอยไป
แม่น มันบ่สำคัญดอกตอนนั้นนะผูกกับพื้นก็ได้แบนี่ <laughs> นี่น่ะห่มนี่
เอา ผักกระตาดอันปลาดวงทิมมันก็ได้
แม่นไม้ คอกแบ้เก่าเจ้าอยู่เทิงก็มีม้างมาแล้วแหละตอนนั้น ไม้ยังงามอยู่พี่น้อย
ต่อตัวเราลูกหวังน่ะ ไม่น่าถามน่ะ
ไม้น่ะสาม
นี่เขาตีลำต้นน่ะ
อันนี้นี่นี่
ที่โต๊ะไอ้เจ้านี่
อ่ะ ไปให้เล่าบ่
บ่
ให้ละปาดบ่
จะ
บ่ตีโต๊ะ
สร้างเบิกก่อน
งัดออกแล้วก็ตีตีโต๊ะนี่
อืมคอนตีงัดใช้คอนตีคือบ่เห็น เหมือนน้ำมันเพิ่นบ่
ตีโต๊ะให้ตีตี
เดี๋ยว
อ่ะพี่น้อยคักแล้วบัดนี้
โต๊ะให้เฮ็ดได้ แข็ง ใส่กับแข็งอีก
การนี้
อยู่คนเดียว
อืม
ก็หมู่นำนี่แหละเนาะ มานั่งหลิ้นนั่งหัวกันนั่นแหละพี่น้อยปู่น้องมวยเพิ่นนั่นแหละ มาเยี่ยมมายามกันคือใกล้ๆกัน คนบ้านเดียวกัน อยู่บ้านเดียวกันบ่
ไหน
แต่แต่อั่นบ่บ้านเกิดเมืองนอนน่ะ
เป็นอยู่ที่อยู่แถว ที่ ที่ยะล่อง
จินล่อง
เออแถว
บ้านจินล่องบ่
เออแถว เมืองพีนมาได้
เออ
เออหักแพงที่
ทางเซโปนบ่ลุง
บ้านก็ตรง
เออ
เมื่อกี้เนี่ยบ้านนคร
โดย
พีน
เอาแต่ว่ามาอยู่นี่แบบมา
มารายการเลยยามยาม
มาเฮ็ด งานเหตุการณ์
เหตุการณ์ ที่
รับจ้าง
ก็เลย
กี้เพิ่นก็
รับจ้างพอได้กินเลย
ขับรถแก้ไม้
อื
เนาะ
ม โดย
ก็เลยเป็นหาแพงกันมาแต่ผลเลย
โดย โดย
เขาเลยไปแก้ไม้อยู่ ทางใต้เนาะเขาก็เลยเป็นหาแพงกันมาเจอกันก็เป็นหาแพงกันเด้อ
เออ แม่นแม่น อยู่มานำกันดนเลยเด้เนาะ
เออเป็นหักแพงกันเฮาว่า
โอ้ยอยู่ นั่นกับพวกพี่น้อง โดย
เฮาก็บ่ถือกัน
มีหยังก็ปรึกษากัน
เออ
เว้ากันพี่น้อง
มีสร้างคนเขาบอกกันแล้วแต่ว่าเออทางเรื่องเนี่ยนะบ่ไหนเด้อ
<laughs> แม่น
คือประเทศเนี่ยดูเลยมาเบิ่งไง แต่ว่าอ่า
<laughs>
เป็นตันเป็นเด้อนี่มันเจอได้นี่เอา
แม่น
แล้วแต่ตู้ได้นี่ บอกกันว่าปฏิต่างกันดีเลยก็ ไปหาอาจารย์ไปก็ได้มาเคิงให้อีช่างให้น้อยก็เขาก็ไปเคิงบ่
อืม โดย
น้อยก็ซุ่มน้อยเขาเคิงเลยก็
แม่นแม่น
เสมอภาค
เดี๋ยวก็ออกอีกก็ให้ง่ายแล้วนี่
โอ้มันตื้อเลยแหละ
<laughs> จะสิ
เลยว่าแล้วนี่มันตื้อเลย
จะสิซ้ำมาเทือนนั่นปูน้ำมวยนั่นแหล้วเนาะ
เออก็ซ้ำกันหมดแล้ว
ไปต่อครัวต่อหยังอีก
อันนั้น แล้วไปก็ออกหันก็ได้อยู่ตัวแป้นเลยหัน
อืมแม่นแม่น
ว่าแล้วปะมา
โดย
รู้ว่าปะ
พอแล้วอยู่คนเดียวก็ไปยังหลายแฮะปล่อยฉันแล้วยังเย็น
อืม รู้ว่าป้านี่เสร็จแล้วพวกนี้เฮา
แม่น
บ่ตัดเสียไม่แปะเอาแล้ว
แม่นคันตัดในเสียได้ได้ลุงเอ้ย มีแต่
แล้วแต่ลูกแล้วเฮา
ยาวออกแล้วก็ยามัน
เอาว่าแล้วแต่ลูกแล้วเฮา
แม่น เพราะว่าไม้เนาะเราซื้อมาผัดบางทีถือเขาให้ง่ายให้หยังได้ซะเราตัดแล้วมันก็เสียบัดนี้
เออเฮา ลูกว่าอืม พวกเอ้ยเฮาบ่ตัดดอกเออบ่ตัดก็แล้วแต่สู้
<laughs> แม่น
ตู้เฮ็ดบ่กูเฮ็ด
โดย โอ้
เกี่ยมอ่ะ แต่ว่าโอ้ยเฮือน
โดย
เฮือนไม้เฮือนก่อ แต่ก็ถนัดอยู่
โดย เจ้าเคยเฮ็ดให้ช่างอยู่บ่เป็นช่างอยู่บ่รับเหมารับหยังเคยไปบ่
เอามาบ่
แม่น
เอามาก็ ก็อยู่หักแล้ว นี่ดีนี่คุณนี่ครับปล่อยให้ลูกเฮ็ด
อืมอืมๆ
มันเรื่องต่อแผ่นครัวโอ้ยมันแห่งถนัดมันแห่ง
เออ
ซุปเปอร์แมนอยู่แล้ว
โดย
เลยบ่เขาเขาก็ แต่บัดนี้เฮ็ดอยู่เวียง
โดย
มันยัง เป็นทหารอยู่
ไม่เสีย
โอ้ลาภาคมัน สายผู้นำผู้เพิ่นมีป้าแล้วผู้ นายก็เชิญ
อืม
ไปหาเวียกได้เงินเดือนทำให้บ่ได้กุ้มได้
โดย
ต่อแผ่นบ่เข้า
แม่น
นี่คนไทยก็ว่า
โดย
บัดแพทย์เพิ่นบ่เข้า ฝรั่งว่าญี่ปุ่นว่าไปนำเอาไปนำเอามาเพิ่นว่า
<laughs> โดย
แต่ผู้นี้เฮ็ดละเอียด
เออ เอาโดย
เด้อ
มุงหลังคาบ่ก่อนนะอ้าย
บ่ไป
ต่อต่อนั่นบ่
ก่อน
ต่อทวนนั่นน่ะบ่
ได้ไหมเนี่ย ตัวตัด
พี่น้องเนาะ กำลังเริ่ม แดดซ้ำบาน อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ สามัคคีคือพลังพี่น้องเอ้ยโอ้มาซอยทั้งสาวหล่าทั้งไอ้สมบัติเพิ่น
ท่านตอบพ่ออยู่ แต่ว่านี่
สบายดีไอ้สมบัติ
อ๋อจะเอา
สบายดี
เนื้อยังบอก นั่นเอาไปเลย
สบายดี เอฟ ซี นะ เออพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเอ้ยโอ้ทางเพิ่งโอ้
เจ้าเจ้า
เป็นไงประเทศผ่านมาผ่านมา
ผ่านอยู่ผ่านอยู่ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ หักแล้วหักแล้ว โอ้ สบายดีเด้อสาระ <laughs> ยังไม่ได้สบายดี
โดยสบายดี
โดยเป็นได้มั้งไงวะ
บอมันฮอนแดด
ว่าเอ
เราสิตอกกับปะตองนี่ฮะ
อเกิดเตะเกิดเตะพี่น้อง
ไทยสิไปแล้วนี่
เอาพี่น้องเนาะ
จะสิตอกกับตอกเลย
ตอกตอกตอก
มันบ่มัน
ฮอนแดด <laughs> เงื่อแต่กันแต้นอยู่มันเป็นเมื่อยในฮอนแดด
โดย เอาเป็นมาซอยมันนี่พี่น้องเลยดีมุกดีใจลาย
สิแล้วเลย
แม่นี่แหละแผ่นเดียวบ่ พี่ทรง
ยังแผ่นหนึ่ง
แผ่นหนึ่งพอดีบ่แผ่นหนึ่ง
อืม
เออ เอาจะไปที่ใช้เบิ่งรอบๆหน่อย
โอ้ยมันไปตามเขามัน
มันได้ตอกได้แผ่น
โอ้
มันเป็นน้ำมึง
มัน
อาจจะสั่นยิกยักนะพี่น้องเพราะว่ามันอ่า ใส่นี่
มันบ่แม่นมันไปเบิดเลยนอกจากสิเอาใหม่ตัวนี้มาทางพี่
โอ้ อ่า
นี่แผ่นยั่วเนี่ยมาทางพี่
โอ้ยตอกแล้วเพลง
ง่ายเป็นเนาะ
โอ้
ยาวรถเต็ม
เออมัน อ้าว
ได้สองแผ่นบ่แผ่นหนึ่งเนาะ
มีแผ่นเดียวเท่าไหน
อืมเออสองแผ่นเดียวเนาะ
มีแผ่นเดียว
เด้อีกแผ่นหนึ่งพอดีเลย
คนเลยพี่น้องเลย
เออน่ะ เดี๋ยวนี้มันเป็นลายเลยเด้แทงใช่ไหม นั่น
อืมดึงมา
เอามาจากทางไหนได้จ้ะ
ดึงมาหน่อย
เอาดูเอาดูเอาดู
บ่บ่มันมันสิหัวเออมันสิหัวเออเอารถตีรถ
ชุดแล้ว ตีเลยนะ
อืม
โอ้ยังสองแผ่นได้ป่ะพี่
สองบ่ มันเรือก็เอาไว้
เอาแผ่นเดียวแผ่นเดียว
บอกว่าอยู่รุมมันเลือสองแผ่น
เออเอาแผ่นเดียว
เออสองแผ่น
เอาขึ้นมาแผ่นเดียว
สั่งกับสั่งส่งกันผู้เรื่องเขาตีจริงๆ
พอเดียวแผ่นเดียว
เลย
อ้าวบาดนี้เฮาสิลงก่อนเด้อ
เพื่อนลงก่อน
เหลือแผ่นเดียวพอดี
ขึ้นบ่
เด้อนางเด้อลงซะก่อน
บ่เอาลงก่อน
โอ้ยจะ
เอานี่นี่
คนที่ลงบ่ได้เลยโตเพิ่น
เออมันเพิ่นเอายากให้
อีกสามเสาลุงหวัง
ให้ ให้ผู้อ้วนถ้าตอง
เดี๋ยวลุงหวัง
ลงก่อนบ่
อีกสามเสา อันนั้นพอดีกันเลยลงได้บ่
อีกสามเสาลงก่อน เอาเก้าเสา
เอาไว้ซะก่อนนั่นน่ะเอาไว้ซะก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไว้ไม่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 
ฮะไม่บ่
ไม่แม่น
แต่รับเม็ดแต่รับเม็ด
เจ้า
สมบัติสมบัติเอาแต่รับเม็ดให้แน่
รับไหมรับไหม
สมบัติเม็ดที่นี่ แม่ได้กรับ ลงแปลนออก ขึ้นไหนมันไม่ติดประโยชน์เกินไปติดหน้าผากกัน
<laughs>
ทำรถมวยได้พี่น้อง
บ่แม่น
อ่าคึกคืนแฮง
เยอะไปเลยตั้มตีลังกาแล้วกูเลย
เนี้ยพยายามตีตัวใส่
ตีลังกากูแล้วไปแล้วที่
โอ้ พี่ พี่ก็พากันนอนอยู่เนาะ สบายดี สบายดีโดย <laughs> เอา
เรื่อยบ่
แต่บ่งามเลย
เอาตั้งไหน
เจ้า
เรือตัวนั้นมันเข้า
ตัดออกบ่ได้
ตัดน่ะมันบ่งามเลย
ถ้าส่วนมัน
มันลายเลยเด้
มันลาย
ลายแล้วตัด
ว่าบ่อยากมันลายนะ
เพราะว่าให้ให้มันลายทั้งเดียวน่ะพ่อ
ว่าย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 
อีหยังพากันแนมเซี่ยวๆไง
อ้าว
จะบ่เคยเห็นอยู่เนาะ
ผมเห็นผู้ใส่หมวก หมวกขาด
โอ้
โอ้ยอันสร้างบ่มีเงินซื้อ
เออ
สร้างนี่ถูก
หมวกใหม่
เจ้าก็ซื้อไว้สร้างนี่ซื้อก็น้อยผู้มีเงินซื้อ
ลาย
โอ้ยเลื่อยก็บ่พอหินเทื่อ
เวยบ่เข้าเนาะ
เออตัวโคตรๆเลย
บ่พอหินจักเทื่อเลื่อยก็ได้ เล็กสีก็บ่มี
เจ้าเจ้าคันนี้พี่เจ้าเลยเฮาเฮ็ดบ่เคยพอตั้งแต่ซื้อมา
ไอ้ยา
โอ้
เพิ่นว่า เฮ็ดเฮือนแล้วแล้วมันสิกินฉลองมึงจักเทื่อเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่น
พี่พี่น้อง
ฉลองเฮือนใหม่เพิ่นว่ามื้อแลงเพิ่นว่า
สบายดียาย
เบิ่งว่ะ
สบายดี <laughs> เลย โอ้ มาใช่จ้ะน่ะ
ฮะ
มาใช่
มาแต่
มาแต่ไซ
เจ้ามาแต่ไสเดี๋ยวนี้คันมามาแต่เฮือนก็ว่ามาแต่เฮือนโลด
มาแต่เฮือนมาแต่เฮือนมามาเอาหลาน
เออโดย
มาลิน
แต่งตัวงามเนาะแม่เนาะ
เออ
เออดนดนงามเถอะหนึ่ง
โดนงามเธอเด้งบ่อ้ามันนี่เป็นพิเศษนิดหน่อย
เออพิเศษพิเศษงานพิเศษ
ดนดนงามเถอะหนึ่ง
โดยอ่ะคนแหละ โอ้ ยังเหลือแผ่นเดียว
ผู้สาวบ้านใดมานั่งห้องให้เฮ็ดหยังก็ว่า
งานเออ
เป็นได้สละเมื่อยบ่
บ่
บ่
เออประมาณนี้เสียงเพลงมันบ่เมื่อยเพิ่นว่า
เออ อื มโดย คนแหละพี่น้องเอ้ย
ว่า
ตั้งตั้งอยู่เนาะ
อ้าวจานเฮาเรื่อยก็มีจังหวะจังหวะ
เจ้า
สิ่งๆแน่น้อยหนึ่งเนาะ เออ
โอ้ยโอ้ยตกใจดิ
โอ้ ให้ตื่นได้บัดนี้ได้
<laughs> นึกว่านั่นสิดอก
เอาขึ้นบ่
อีกแผ่นหนึ่งพอดี
ฮะ เออมา เอาเลยเลย ลงดูไปอีกแผ่น